ท่อนHookการเมืองโดยแจ็ค ลัสเซล ดีกรีกวงโบเบื้องหลังรางวัลสร้างภาพปั้นโปรไฟล์ให้สวยหรูคนจัดรวยคนซื้อรางวัลได้ใบเบิกทางไปต้มตุ๋นคน ผมอยู่วงการเพลงซึ่งก็คือส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงก็เลยใกล้ชิดกับวงการขายสินค้าในแบรนด์ต่างๆด้วยคงต้องพูดจาต่อรองกันบ้างเวลาผมจะจัดงานคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเพราะสินค้าบางแบรนด์ก็อยากนำเสนอตัวเองมาเป็นผู้สนับสนุนในอีเวนท์ที่เราจัดเพื่อใช้เป็นอีกหนึ่งช่องทางประชาสัมพันธ์สินค้าของเขาส่วนใหญ่มักจะเป็นสินค้าประเภทอาหารเสริมยาลดน้ำหนักเครื่องสำอางเครื่องประทินผิวต่างๆแต่ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแบบใดมักจะมีเจ้าของสินค้าที่เป็นผู้หญิงโดยเรียกตัวเองตามๆกันมาว่าเป็น ซี อี โอ พร้อมประกาศกล้องว่าเคยได้รับรางวัลเป็นนักธุรกิจที่ยอดเยี่ยมดำเนินธุรกิจจนประสบความสำเร็จสินค้าของตนเองได้รางวัลสินค้าที่ดีเลิศมียอดจำหน่ายสูงลิบจนสถาบันอะไรก็ไม่รู้ต้องมอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้ซึ่งก็มีทั้งถ้วยรางวัลและใบประกาศนียบัตรใส่กรอบโชว์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ของตนเองแต่หากลงลึกก็จะพบพิรุธมากมายซึ่งนอกจากผมจะไม่ขอจบดีลกับเหล่า ซี อี โอ ที่น่าสงสัยเหล่านี้แล้วผมยังมีคำถามในใจเกิดขึ้นไม่น้อยสถาบันที่มอบรางวัลมีจริงหรือไม่มีข้าราชการรู้เห็นด้วยหรือไม่ใครอยู่เบื้องหลังการจัดงานเช่นนี้เพราะการจัดงานมอบรางวัลลักษณะนี้จะเป็นการมอบรางวัลแบบทำให้จบๆไปหวังเอาภาพมาต่อยอดเท่านั้นแก่นแท้ของการจัดงานจึงไม่รู้สึกว่าเป็นการจัดงานเพื่อเชิดชูผู้ได้รับรางวัลดูยังไงยังไงก็ไม่ต่างจากการขายรางวัลให้กับคนที่มางานเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่ดูแลควรเร่งเข้ามาตรวจสอบควบคุมเอาจริงเอาจังกับการจัดตั้งการมอบรางวัลเถื่อนในรูปแบบต่างๆที่ส่วนใหญ่ตั้งขึ้นมาด้วยเจตนาเพื่อแสวงหารายได้เข้ากระเป๋าตัวเองไม่มีความน่าเชื่อถือไม่มีบรรทัดฐานขาดหลักคุณธรรมจริยธรรมไม่ได้เฉียดใกล้ความเป็นจริงและความถูกต้องเพื่อเชิดชูสังคมให้เกิดแบบอย่างที่มีคุณค่าในแขนงอาชีพใดๆได้เลยเท่าที่สืบทราบผู้ได้รับรางวัลส่วนใหญ่จะได้รับการติดต่อให้ดิวจ่ายเงินในรูปแบบของการบริจาคเข้ากระเป๋าของทีมผู้จัดงานมีทั้งรูปแบบส่วนบุคคลบริษัทหรือมูลนิธิต่างๆเพื่อแลกกับการแต่งตัวสวยๆมาเดินขึ้นเวทีรับรางวัลยอดเยี่ยมในสาขาอาชีพที่ปั้นแต่งขึ้นมาให้สอดคล้องกับหน้าที่การงานจริงๆของผู้จ่ายเงินผู้จัดได้เงินผู้จ่ายได้ภาพไปอวดโชว์สังคมวินวินในทางโง่เง่าเบาปัญญาถือเป็นรางวัลขยะที่หากปล่อยไว้จะคอยกัดเซาะความดีงามให้หมดหายไปจากสังคมไทยซ้ำยังถูกมองจากคนนอกในเชิงขบขันกลวงโบและน่าเวทนาทุกคนที่มารวมตัวกันอยู่ในงานปลอมๆเช่นนี้ยิ่งนักแจ็ค รัสเซล